สวัสดีครับตัวนี้ครับเป็นปั๊มใหญ่นะครับเป็นปั๊มใหญ่เครื่องยนต์ อี วาย สี่สิบ นะครับเครื่องสิบแรงครับสิบ สิบแรงหรือสิบกว่าไม่รู้นะอ๋อเครื่องสิบแรงสเปคสิบแรงนะครับสตาร์ทไฟฟ้าตัดกุญแจ นะครับ นี่ก็จัมโบ้นะครับไซส์ปั๊มนี่ใหญ่ครับ นะครับขนาด หนึ่งจุดสอง นะครับ หนึ่งจุดสอง นิ้วนะครับ นะครับน้ำเข้าเท่าไหร่ไม่รู้นี่ มันจะวัดเลยประมาณ ใหญ่ครับ ใหญ่เบ้อเร่อเลยท่อท่อน้ำเข้าก็ใหญ่ครับ ครับน้ำออกก็ใหญ่ครับน้ำออกก็นิ้ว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 ฝ่าครับนิ้วสองน้ำออกนิ้วสองครับอันนี้มันรุ่นข้อต่อมานะครับแล้วก็ออกหกขุน เอ่อออกออกสามหุนออกสองหุนธรรมดาครับได้ ครับดูปั๊มสวยๆเลยนะครับไอ้สีโครงเนี่ยเดี๋ยวเราทำให้ได้นะครับไม่ใช่ปัญหาสีโครงนี่จะเอาสีแดงสีส้มสีเหลืองสีฟ้า เดี๋ยวจัดให้ได้หมดทุกอย่างนะครับสีโครง ครับแต่เครื่องตัวนี้ก็โอเคครับสวยครับ โดยรวมสวยครับมีฝาครอบบัง โซ่มาพร้อมครับ ครับชอบทักมาตาไฟฟ้าสุดยอด